สะสมเสบียง ถ้ายังมีโอกาสหลายคืนก่อนตาย แล้วคุณใช้ทุกคืนให้เป็นประโยชน์อย่างไม่ทิ้งขว้าง คุณจะทราบว่าในนาทีเข้าด้ายเข้าเข็ม จวนเจียนสิ้นเลือดสิ้นเนื้ออยู่นั่นเอง ไม่มีอะไรในโลกเป็นที่พึ่งให้กับคุณได้ดีกว่ากำลังสติ ผู้มีสติก้าวลงสู่ความตาย คือผู้สบายใจว่าตนมีที่พึ่งให้ตัวเองแน่ ชายผู้หนึ่งนามว่านินากาวะกำลังจะสิ้นลม ครั้งนั้นอาจารย์เซนชื่ออิกคิวได้แวะมาเยี่ยม แล้วกล่าวถามอย่างตรงไปตรงมา แข่งกับเวลาว่า
อนุญาตให้ผมนำทางท่านจะได้ไหม
นินากาวะได้ยินเช่นนั้นก็ตอบโดยปราศจากความหวังอันใด
ผมมาสู่โลกนี้ตามลำพัง และกำลังจะจากไปตามลำพัง แล้วคุณจะช่วยอะไรผมเกี่ยวกับทางมาทางไปได้เล่า
ท่านอิคคิวตอบอย่างสงบด้วยจิตที่เข้าถึงธรรมลึกซึ้งกว่านั้น
ถ้าท่านคิดว่าเป็นเรื่องจริงที่ท่านเคยมา และเป็นเรื่องจริงที่ท่านกำลังจะไป นั่นก็แค่ความหลงสำคัญผิดของท่านเอง เอาอย่างนี้เถอะ ขอผมแสดงทางซึ่งไม่มีการมาและไม่มีการไปให้ท่านดูสักหน่อยนะ
ด้วยคำพูดอันฉลาดแหลมและมีพลังเปิดเผยสัจธรรมของท่านอิคคิวผนวกเข้ากับจิตในวาระสุดท้ายของนินากาวะที่วางเฉยพอจะรับรู้ตามจริงทำให้เกิดสภาวะจิตเป็นอิสระจากความสำคัญมั่นหมายว่ากายใจเป็นตัวตน เห็นกายใจเป็นของอื่นเป็นของบดบังความจริง ท่านนินากาวะจึงเข้าถึงความจริงอันปราศจากสิ่งบดบังคือมหาสุญญตาที่อยู่นอกขอบเขตของกาลเวลาไม่ได้เคยมาพร้อมกับกายใจ และไม่ได้จะจากไปพร้อมกับกายใจ ด้วยความแจ่มแจ้งณที่นั้นท่านนินากาวะจึงยิ้มอย่างงดงามแล้วตายอย่างสงบเยี่ยงผู้ถึงซาโตริคนหนึ่ง จากหนังสือคิดจากความว่าง3อันที่จริงเมื่อกล่าวถึงสิทธิในการบรรลุธรรมนั้นมีกันทุกยุคไม่ต้องรออาจารย์เซน ไม่ต้องรอเกิดใหม่ในพุทธกาลถัดไป ขอเพียงมีความพร้อมพอ ความพร้อมดังกล่าวเริ่มต้นขึ้นด้วยความเข้าใจ เพราะถ้าปราศจากเหตุผลให้เข้าใจเสียอย่างเดียวแล้วมนุษย์จะไม่มีแรงขับดันมากพอจะเพียรพยายามทำอะไรให้สำเร็จสักอย่างเดียว ความเข้าใจอันเป็นไปเพื่อการเดินหน้าเข้าสู่การบรรลุธรรมได้แก่ การเห็นตามจริงที่ว่า 1. เราไม่จำเป็นต้องทุกข์ทางใจก็ได้ เคยเห็นไหม คนที่เผชิญสถานการณ์แย่ๆเหมือนเรา แต่กลับเป็นทุกข์น้อยกว่าเรา หรือดูไม่เป็นทุกข์เป็นร้อนเอาเลย นั่นคือตัวอย่างหลักฐานที่ชัดเจน ว่าความทุกข์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่ขึ้นอยู่กับใจที่พร้อมจะทุกข์มาก หรือพร้อมจะทุกข์น้อย หรือพร้อมจะไม่เป็นทุกข์เลย ทุกข์ทางใจคืออะไร คือความหมกมุ่น ครุ่นคิด เคร่งเครียด น่ารำคาญตนเอง คือความฟุ้งซ่านซัดส่าย คือความหดหู่เศร้าหมอง คือความกระวนกระวาย อยากได้ อยากมี คือความขัดเคืองอันเกิดจากความกระทบกระทั่งทางใจ เหล่าพระอรหันต์รู้วิธีถอนรากแห่งทุกข์ทางใจแล้ว ตื่นจากฝันว่ากายใจเป็นตัวเป็นตนแล้ว เลิกหลงสำคัญผิดว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นอัตตาแล้ว กับทั้งมีจิตใจที่เบิกบานเป็นธรรมชาติถาวรแล้ว เป็นสุขสูงสุดอยู่กับใจที่พอ ใจที่วาง ใจที่ว่างของตนแล้ว จึงไม่อาจฟุ้งซ่าน หดหู่ หรือกระวนกระวายใดๆด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลงผิดได้อีก 2. เราไม่จำเป็นต้องเกิดมาก็ได้ เมื่อเกิดมาพร้อมกับความไม่รู้ พวกเราก็ไม่มีสิทธิ์คิดเป็นอื่น หรือเชื่อเป็นอื่น นอกจากเห็นไปว่า อย่างไรก็ต้องเกิด รวมทั้งสำคัญไปว่า มีเราเกิดมา การเกิดและการตายแต่ละครั้ง คือห่วงโซ่ของความเข้าใจผิด ต่อเมื่อปลดห่วงโซ่แห่งความเข้าใจผิดออกเสียได้ แม้เพียงชาติเดียว ปฏิกิริยาลูกโซ่แห่งความเข้าใจผิด ก็จะถูกสะบั้นขาดแบบหมดทางต่อ ดุจตาลยอดด้วนฉะนั้น หากไม่พบพระพุทธศาสนา ไม่เข้าใจว่าเรากำลังหลงสำคัญผิด นึกว่ามีเราเกิด มีเราตาย ก็ย่อมมีตัวตนขึ้นมาเสวยผลแห่งความเข้าใจผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า พอตัวหนึ่งดับไป ก็มีตัวหนึ่งขึ้นมารับช่วงแทน ทั้งที่ไม่ใช่ตัวเดียวกัน แต่ก็ต้องมารับผลของการกระทำแทนกัน หรืออีกทางหนึ่ง แม้พบพุทธศาสนาแล้ว เริ่มเข้าใจเรื่องความหลงสำคัญผิดแล้ว แต่ยังสมัครใจที่จะเสี่ยงผิดเสี่ยงถูก รักษาความสำคัญผิดต่อไปเรื่อยๆ อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคน เป็นเรื่องความไม่รู้จักโทษของการเกิดแต่ละครั้ง ว่าสุ่มเสี่ยงต่อการทำเหตุ อันนำความเดือดร้อนมาสู่ตนได้มากมายมหาศาลเพียงใด หากทราบ หากเข้าใจดีว่ากิเลสคือแรงขับให้ทำบุญทำบาป แล้วยังไม่นึกกลัวภัย ก็ย่อมเข้าข่ายประมาท สำคัญว่ากิเลสจะสั่งให้เราทำดีได้อย่างเดียว ไม่นึกว่ากิเลสสามารถบีบเราให้เลวร้ายได้แค่ไหน ความหลงลืมและความไม่รู้จริงจะเป็นอาหารหล่อเลี้ยงความอวดดื้อถือดีให้มีชีวิตต่อไปเรื่อยๆส่วนความระลึกได้และความรู้ธรรมถ่องแท้จะทำให้เราได้ข้อสรุปว่า สิ่งที่ไม่น่าไว้วางใจ หาใช่ตัวตนตัวตนหนึ่งของเราทว่าเป็นกิเลสที่ติดตามตัวเราไปแผลงฤทธิ์ได้เรื่อยๆต่างหาก ถ้ายังไม่เห็นข้อเสียของการเกิดเห็นแต่ข้อดีของการเป็นอย่างนี้ ติดใจในการเสพซึ่งกามคุณทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นและทางกาย บุคคลย่อมหลงระเริงอยู่ในความสุข ไม่คิดจะออกจากโลกแห่งกามอันน่าติดใจยินดี รวมทั้งอยากเชื่อในการมีภพอื่นที่เสวยสุขเท่านี้หรือยิ่งกว่านี้ ยากนักที่จะปรารถนาความสิ้นสุด ต่อเมื่อใช้ชีวิตแล้วประสบความผิดหวังเศร้าโศกบ้าง ประสบโรคร้ายเรื้อรังบ้าง ประสบความน่าระอาแห่งชราภาพบ้าง หรือสมหวังสุขสำราญแล้วปรวนแปรเป็นอื่นบ้าง นั่นเองจึงค่อยอยากหนีหายเกิดแรงดันมากพอจะบันดาลใจให้อยากปฏิบัติจริงเพื่อเห็นผลตามลำดับ ทั้งในแง่ของการบรรเทาทุกข์ทางใจ และทั้งในแง่ของการปิดประตูการสร้างอัตภาพใหม่ให้ต้องเจ็บป่วย ให้ต้องแก่ชราและให้ต้องพรากจากด้วยความตายกันอีก เกิดมาจากความเป็นสิ่งอื่นเพื่อดับไปสู่ความเป็นสิ่งอื่น นี่คือความจริงแห่งสรรพสิ่ง เมื่อเข้าใจความไร้แก่นสารข้อนี้บุคคลย่อมเลือกที่จะดับไปสู่ความไม่เกิดและไม่ดับอีก จากหนังสือคิดจากความว่าง3คนทั่วไปมองความตายเป็นเรื่องพิเศษ สมควรที่โลกจะต้องรับรู้การจากลาชั่วนิรันดร์ของเขา หากทราบว่าอาจต้องตายแบบไม่เป็นที่รับรู้จึงเกิดความสงสารตัวเองเป็นพิเศษประมาณว่า โถชีวิตบัดซบ ดูสิตอนอยู่ก็ไม่มีความสำคัญ แม้ตอนตายก็ไม่มีใครแลเห็น เหตุใดจึงน่าอนาถขนาดนี้ จินตนาการไปไกลถึงขั้นเห็นศพตัวเองนอนอวดซากอย่างโจ๋งครึ่ม อาจเป็นภูเขาหนอนหรืออาจเป็นแหล่งผลิตกลิ่นหน้าคลื่นเหียนหาลงห่อหุ้มกันอุจาดมิได้ แต่สำหรับคนไม่กลัวความโดดเดี่ยว งานที่ชอบใจบางอย่างอาจต้องลุยป่าลุยเขา หรือออกต่างจังหวัดลับหูลับตาญาติมิตรเขาก็ไม่มีเวลาคิดว่าตัวเองอาจตายในท่าไหนเมื่อไหร่อย่างไร อาจตายใต้ต้นไม้ตรงไหนสักแห่งที่ไม่มีคนเดินผ่าน อาจตายเพราะถูกฟ้าผ่าขณะไต่เขายักแย่ยักยัน หรืออาจตายเพราะโดนยิงขณะทำหน้าที่นักข่าวถ่ายภาพคนอื่นยิงกัน ทุกความเป็นไปได้ไม่ใช่เรื่องน่าพรั่นพรึง ตราบเท่าที่งานอันเป็นที่รักพาไป คนเหล่านี้อาจไม่มีกระทั่งจินตนาการในหัวว่าจะตายดีหรือตายทุเรศในสายตาคนอื่น เพราะเห็นว่าเนื้อหาของความตายก็คือความตายเป็นเรื่องธรรมดาเสมอกัน ส่วนคนอยู่ข้างหลังจะเห็นแล้ววิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาสนุกปากแค่ไหนก็ช่างปะไร ใช้ชีวิตต่างกัน มุมมองต่างกันในหัวก็เห็นความเป็นกับความตายต่างกัน การใช้ชีวิตเริ่มจากวิธีคิด วิธีจินตนาการและวิธีตั้งมุมมองของแต่ละคน ซึ่งเผยออกมาเป็นวิธีพูดกับวิธีกระทำการจนได้ไม่ช้าก็เร็ว โดยย่นย่อใครมีเจตนาอย่างไร ตัวตนก็เป็นอย่างนั้นผลอันควรแก่ตัวตนก็เกิดขึ้นอย่างนั้น เจตนาคือกรรมกรรมคือเจตนาสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าประกาศไว้ หากสร้างตัวตนอันเฉื่อยชาควรคู่กับความเหงาหงอย ความเหงาหงอยก็เรียกหาเสมอ แต่หากสร้างตัวตนอันกระตือรือร้นควรค่ากับความรื่นเริงความรื่นเริงก็จะอยู่เป็นเพื่อนตลอดไป เวลาคุณตายคนแรกที่เห็นไม่ใช่เพื่อนของคุณ ไม่ใช่ญาติของคุณ ไม่ใช่คนรักไหนๆของคุณ แต่เป็นกรรมของคุณเอง กรรมของคุณไม่มีตาเห็น ไม่มีใจรู้แต่เขาอยู่กับคุณในที่ที่คุณตาย ไม่ว่าอยู่อย่างเดียวดายหรือห้อมล้อมด้วยญาติมิตรคุณจะเห็นเขาด้วยความเป็นนิมิตมัจจุราชหรือเทวดาหน้าตาอย่างไรก็ตาม เขาจะเป็นคนแรกที่ยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ โดยขั้นแรกสุดคือทำให้คุณตายอย่างเศร้าหมองหรือเบิกบาน แม้คุณเห็นว่ายังไม่ใช่เรื่องจำเป็นต้องรู้ไม่ใช่เรื่องจำเป็นต้องเชื่อว่าตายแล้วไปไหน แต่คุณคงอยากเป็นสุขก่อนตาย ไหนๆต้องเกิดแบบร้องไห้แล้วจะตายทั้งทียิ้มแย้มเสียหน่อยจะเป็นไร กับคนเชื่อเรื่องคติข้างหน้ายิ่งแล้วใหญ่ ความสุขก่อนตายเป็นเรื่องสำคัญยิ่งยวดเพราะใจที่เป็นสุขเป็นใบรับประกันใบเดียวที่ตัวคุณเองรู้สึกว่าจับต้องได้ ความสุขใกล้ตายจะทำให้คุณนึกถึงตั๋วเดินทาง First Class หรืออย่างน้อยก็ชั้น Business ของสายการบินระดับโลก ขณะที่ความทุกข์ใกล้ตายจะทำให้คุณนึกถึงตั๋วขาดขาดที่ซื้อแบบลวกๆรีบๆเพื่อขึ้นขบวนรถไฟสกปรก เห็นอยู่ว่าแออัดยัดเยียดยิ่งกว่ารถที่ขนหมูไปเชือด ตอนยังอยู่ใจคุณจะนึกถึงจิตก่อนตายว่าเป็นความใกล้ดับ แต่เชื่อเถอะครับ ใกล้ตายจริงๆใจคุณจะนึกถึงการเดินทางต่อ ทำนองเดียวกับที่วินาทีนี้คุณจะไม่รู้สึกใกล้ชิดกับการหลับฝัน ไม่เห็นการหลับฝันโดยความเป็นการเดินทางอันยาวนานหลายชั่วโมงไปสู่ที่หมายคือการตื่นนอน ต่อเมื่อใกล้หลับจริงๆคุณจะสัมผัสถึงความเคลิ้มความโรยแรงและความดิ่งลงอย่างรู้สึกได้ถึงการรอที่จะตื่นขึ้นในอีกหลายๆชั่วโมงข้างหน้า การใช้ชีวิตเป็นปกติอย่างทุกวันนี้คือตัวกำหนดว่าคุณเลือกให้กรรมแบบไหนเห็นคุณก่อน ระหว่างกรรมสว่างกับกรรมมืด หากคุณสมัครใจจะให้กรรมมืดนำทางก็จะมีปกติก่อกรรมดำไว้มากโดยไม่ต้องแคร์ใคร ไม่ไปสนใจเตรียมตัวรับความจริงสุดท้าย แต่หากเผื่อใจอยากให้กรรมสว่างนำทางทำนายได้ว่าคุณต้องสวนกระแสโลกมาไม่น้อย เรียกว่าพยายามกัดฟันทำกรรมขาวไม่ได้ขาดซึ่งก็ดีแล้ว คุณจะเป็นผู้ให้คำตอบแก่ตนเองในขณะเข้าด้ายเข้าเข็มว่ากรรมขาวเท่านั้นกระทำจิตให้สว่าง เบิกบานอบอุ่นและเชื่อมั่น ไม่ใช่กรรมดำเลยที่ทำให้เป็นสุขก่อนตายเยี่ยงเดียวกับคนที่เห็นตั๋ว First Class ในมือย่อมรู้สึกชัดเจนอยู่เองว่าเดี๋ยวได้นั่งสบายได้ถ่ายสะดวกได้พวกร่วมเดินทางหน้าตาดี ได้มีปลายทางที่เจริญแล้ว เพราะเที่ยวบินที่มีชั้น First Class คงไม่พาไปลงสนามบินกลางสงครามของบ้านป่านาเถื่อนอย่างแน่นอน สิ่งที่คุณกำลังมีคู่ควรแล้วกับสิ่งที่คุณเคยทำ สิ่งที่คุณกำลังทำ สมควรแล้วกับสิ่งที่คุณจะต้องเผชิญ จากหนังสือคิดจากความว่างสอง แต่ละวันในชีวิตคนเราล้วนแล้วแต่เป็นเวลาแห่งการหยอดกระปุกทางความรู้สึกทั้งสิ้น หยอดความน่าเบื่อด้วยพฤติกรรมโง่ๆมากเข้าความรู้สึกเบื่อก็หนักอึ้งเกินทนและจะทำให้งองแงเหมือนเด็กไม่ยอมโตไปตลอดชีวิต ชีวิตของคนคนหนึ่งผูกอยู่กับความคิดทั้งหมดที่มีอยู่ นั่นหมายความว่า ถ้าความคิดเปลี่ยนแปลงไปทั้งยวงการเกิดใหม่ก็เริ่มต้น แค่ฆ่าความเข้าใจผิดได้ตัวฉันก็ตายโดยกายไม่ต้องแตกดับ ฉันและทุกคนตายกันทุกวันอยู่แล้ว ไม่โดนฆ่าทิ้งมันก็แปรไปเป็นอื่นอยู่แล้ว ทั้งสภาพร่างกายสภาพจิตใจ และความรู้สึกนึกคิด ไม่มีซ้ำตัวเดิมเลยสักวัน ที่สืบต่อมาเรื่อยคือความเข้าใจผิด คิดว่าแต่ละวันเป็นทุกข์ตัวเดียวกัน และสำคัญว่าจะเป็นทุกข์ตลอดไปเท่านั้น ดับความเข้าใจผิดเสียได้ความทุกข์ก็ดับตามไปด้วยเดี๋ยวนั้นเอง เกิดทั้งน้ำตาไม่น่าอาย แต่อย่าตายทั้งน้ำตาก็แล้วกัน จากหนังสือคิดจากความว่างสอง